สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดปลาทูนึ่งเด้อจ้า ได้แปดโต ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า เย็บ นี่แหละจ้า แนวนึ่งปลาทูสาวของค่ะ อันบ่ฮู้มันสิงามบ่เที่ยวนี้ เบิ่งไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้คือแตกตั้งแต่บ่ได้นะ ปิดฝาไว้พี่น้อง บาดทีนี้ จั่งมาเบิ่งนำกันนะจ้าเนาะ บัดนี้เนาะ โอเคเลยบาดทีนี้
แค่ว่าเขาเป็นเด็กในบ้านของ ถ้าเธอทำแบบนี้ฉันไม่โอเคนะ ฟังให้ดีไว้นะ ผมไม่ใช่พ่อ ทำไมอ่ะ ทุกทีเธอก็เป็นคนช่วยฉันนี่ แล้วทำไมตอนนี้ถึง
เราปวดท้องนี่แม่ ปวดมากด้วย
นึ่งปลาทูจ้า งามอยู่เด้อจ้านี่ นึ่งข้าวเหนียวจ้านี่ นึ่งข้าวเหนียว มื้อนี้กินข้าวไปนำกันเด้อจ้าเด้อ ในอูนี่นี่ก็คือย่างเห็ดจ้า อูนี่ก็ย่างเห็ด เมนูมื้อนี้สุดยอด ผ่านอยู่จ้ารอบนี้ ได้แปดโต
เดี๋ยวนะคะ ที่เขากล้าทำแบบนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าพิงเอาใจเขาคนเดียวเหรอคะ
ผมไม่ได้ว่าพิงแต่ว่าผมนะ
แม่ลาออกจากงานดีกว่า ให้แม่ช่วยดูแลคุณ